สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้นะฮะผมจะเอาเจ้าตัว Huawei P ห้าสิบ Pro ซึ่งเป็นมือถือตัวใหม่ล่าสุดของ Huawei เลยฮะเอามา test ถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอน้องพลอยกันนะครับผมรวมถึงภาพนิ่งด้วยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะ ซึ่งในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบื้องหลังน้องพลอยจะให้น้องพลอยเสมือนว่ามาลองเอามือถือตัวนี้มา test ถ่ายภาพนิ่งพลอยก็จะถ่ายภาพนิ่งเซลฟี่ไปในที่ต่างๆรวมถึงพูดความรู้สึกการใช้งานตัวนี้ด้วย
โอเคค่ะ
แต่ว่ารีวิวของน้องพลอยผมจะใช้เจ้าตัว พี ห้าสิบ ตัวนี้เป็นตัวถ่ายทั้งหมดเลยที่จะเก็บ action ของพลอยในการที่พลอยเดินถ่ายตัวเองถ่ายบรรยากาศต่างๆของที่นี่คราวนี้เดี๋ยวพี่ขอถ่ายซีนเปิดน้องพลอยก่อน
วันนี้นะคะพลอยก็มาถ่ายรูปที่ชมเชยคาเฟ่ค่ะ
โอเคเยี่ยมค่ะอีกอย่างหนึ่งเวลาเราถ่ายคลิป Video เราต้องการเลนส์มุมกว้างซึ่งตัวนี้เขามีเลนส์มุมกว้างมามาที่เรียกว่าแบบเอามาใช้งานได้นะเดี๋ยวลองดูมุมตรงนี้นะว่ามันจะกว้างได้แค่ไหน
อุ้ยแสงออกมาแล้ว
ลองมาดูการสั่นกันนะครับทุกคนมา reflect พลอยเดินเข้ามาจากร้านฝั่งนู้นจะเป็น action อย่างนี้นะพลอยจะเดินมามองซ้ายมองขวาแล้วก็แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย เราจะต่อช็อตช็อตนี้นะครับเป็นช็อตเดินแล้วก็ไปเข้าโรงรับจำนำนะแต่ว่าอย่างหนึ่งเราจะได้ทดสอบกันสั่นด้วยว่าเราจะค่อยๆสไลด์ได้ตามมาสไลด์มาแล้วก็ค่อยเข้าซีนต่อไปนะ ดูว่าเป็นยังไงโอเคห้า สี่ สาม สองมาครับ ซึ่งในรีวิวเราเราก็จะต้องพลอยถ่ายรูปจริงๆเลยนะเซลฟี่แล้วก็ถ่าย action จริงรวมถึงอาจจะมีแบบเพื่อนมาช่วยถ่ายรูปให้ด้วยนะครับเราจะได้เห็นด้วยว่าในรีวิวเนี่ยจะมีภาพนิ่งออกมาที่เป็นภาพที่ถ่ายจากกล้องนี้จริงๆนะคุณภาพสีสันที่ผมมองว่าสาวๆน่าจะชอบอารมณ์ประมาณนี้ นอกจากเลนส์ wide ก็ยังมีช่วงของ tele นะซึ่งจริงหลายๆคนคงรู้อยู่แล้วว่าเลนส์ tele ของ Huawei เนี่ยสามารถซูมได้ไกลมากแล้วก็เราสามารถเอามาใช้มาต่อช็อตกับวิดีโอได้เดี๋ยวเราจะลอง pose เนาะแล้วเดี๋ยวพี่เราจะลองเก็บแบบจากเลนส์ wide บ้างโอเค เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ wide โอเคลองเปลี่ยนเป็นช่วง tele ดูออกสายตาขึ้นมาเหลือบมองกล้องอะไรเงี้ยห้า สี่ สาม สองมาครับ กล้องหน้าก็จะมีเลนส์ wide ด้วยและที่สำคัญการสั่นมันดีทำให้สามารถสาย vlog สายอะไรที่ทำคอนเทนต์คนเดียวหรือรีวิวเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้อะลองดูนะครับผมเดินแล้วพูดไปด้วยไป
สำหรับใครที่ชอบเซลฟี่นะคะ กล้องนี้เขามีทั้งเลนส์วายแล้วก็โหมด beauty ที่
ครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะใช้เลนส์มุมวายนะฮะในการจะเก็บ ambient เก็บบรรยากาศเดี๋ยวเราจะใช้ jib crane สไลด์ขึ้นมาสาม สอง หนึ่งมา ดังนั้นเราจะมีให้เก็บภาพนิ่งทั้งตัวเองเซลฟี่แล้วก็อาจจะแบบมีเพื่อนช่วยถ่ายภาพนิ่งด้วยงั้นเดี๋ยวเราจะให้ถ่ายภาพนิ่งกันจริงๆเลยนะแล้วก็ทำรีวิวอย่าพลาดตัว final เลยนะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงถ่ายแบบว่าเดินตาม tracking ไปเรื่อยๆเลยนะครับซึ่งถ้าการสั่นไม่นิ่งซีนนี้ไม่ work เลยเราจะตั้งเป็น สี่ เค นะครับผมนี่คือความนิ่งของมันนะครับผมนิ่งนะ
นิ่งมากเลยค่ะ
เห็นรูเห็นรูเอาเลนส์วายถ่ายผ่านช่องนี้ มาเลย พลอยลองยืนตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะใช้ close up ซูมเข้าไปนะครับผมทุกคนอันนี้สวยมากสวยจริงลองดูช็อตเมื่อกี้ที่ถ่าย ชอบห้า สี่ สาม สองหันมา
ซูมได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ชัดด้วย
สำคัญคือการล็อกแสงเดี๋ยวผมจะล็อกแสงเอาไว้เพราะไม่งั้นถ้าถ้าไม่ล็อกแสงนะทุกคนดู โอเคคัดครับผมมาต่อซีนกันตรงนี้มารับกล้องนิดนึง มาหันกลับมาทุกคนช่องนี้สวยพี่เดี๋ยวพี่จะ dolly ไปนะคะแล้วเราก็เดินผ่านช่องนี้พี่จะไปประกอบ การสร้าง sequence สำหรับผมก็คือ จะให้เห็นมุมกว้างด้วยเนาะแล้วก็มีมุมที่ close หน้าน้องเมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วมีมุม insert ประกอบและอาจจะมีมุมที่แบบ แทนสายตาเห็นของหน่อยอันนี้ไม่ต้องมีน้องละกลางสอง action
ทุกคนคะ Huawei P ห้าสิบ
ผมว่ามันเป็นมือถือที่ครบเครื่องมากที่สุดตัวหนึ่งของ Huawei ในตอนนี้เลยนะครับผมทั้งเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพกล้องที่เอาไว้ถ่ายในโอกาสทั่วๆไปได้จะทำ vlog เออจะไปถ่ายรูปเล่นถ่ายภาพนิ่งถ่ายวิดีโอมันก็สามารถที่จะไปได้อเนกประสงค์นะครับแล้วก็หน้าตาที่ดูหรูหรา luxury ตามสไตล์ของ Huawei ที่ชอบผลิตออกมาในหลายๆรุ่นอยู่แล้ว ลองไปดูตัว final กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงที่เราเอาไปถ่ายทำกันเมื่อกี้นะครับผมแล้วเจอกันครับ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion.
วันนี้นะคะพลอยก็มาถ่ายรูปที่ชมเชยคาเฟ่ค่ะ โดยพลอยพก Huawei P ห้าสิบ Pro มาด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าพลอยจะถ่ายรูปออกมาสวยขนาดไหน
Switch it up, switch it up, switch it up where I'm going. Stay on the fly just in time, know the right way to go. I'm on the road, it's my time, taking control of my life. I want to run the red lights.
ที่พลอยชอบอย่างหนึ่งนะคะ สีค่อนข้างตรงกับความเป็นจริงมากค่ะ กล้องก็คมชัดมาก แถมยังถ่ายในที่แสงน้อยและยังเก็บ detail ได้ดีอีกค่ะ
You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat.
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พลอยชอบก็คือดีไซน์เครื่องเขาสวยมาก
All I want, all I want, all I want is satisfaction.
ด้วยความที่กล้องมันสวย ใครถ่ายให้ก็สวยค่ะ พี่เพลงคะถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
Give me that, give me that, give me that good reaction. Gonna make it right, little like an offer I can't refuse. I'm on the road, it's my
สำหรับใครที่ชอบถ่ายเซลฟี่นะคะ กล้อง Huawei ตัวนี้ก็มีทั้งเลนส์วายแล้วก็มีโหมด Beauty ที่ถ่ายออกมาได้สวยมากเลยค่ะ
Take me so high, you always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my kind of heat. Keep it on repeat.
ซูมได้เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ชัดด้วย
Ooh, that sugar sweet.
Ooh, that sugar sweet. Sipping on the potion, all that.
Huawei P ห้าสิบ Pro ถ่ายรูปสวยขนาดเนี้ย ยังไม่ซื้อกันอีกเหรอคะ?